ลำไยก่อนแล้วกัน
อันนี้เปิดได้เลยไหมคะ
เปิดได้เลยไหมเปิดได้เลยนะ
อ่า
ไม่กล้าเทแรงเลยกลัว
นิดเดียวนิดเดียวเพื่อน
ไม่กล้าเทแรงกลัว
2,000ครับ2,000
ใครจะชิมอีกอัน
ลำไย
ไม่เป็นไรฮะ
เอาแบบจีนเลย
ผมเอาอันนี้ก็ได้เท่ดี
เท่ดีแบบจีน
แต่มัน
อันนี้มันมองไม่เห็นอีกเนี่ยสีใสๆเลยฮะ 75% ลำไย โอ้ยกลิ่น ตีถึงนี่เลย
กลิ่นลำไยชัดมาก
กลิ่นตีคือแบบ
ขนาดยืนอยู่นี้ได้กลิ่นเลย
แค่นี้คือเยอะมากนะอย่าไปกินเยอะ เสี่ยง
กล้วยเป็นกล้วยอ้อยเป็นอ้อยครับ
ตัวหมักร้อน
โอ้
จริงๆเขามีตัวหายใจ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้บาดร้อนขนาดนั้นนะ
ได้หมด
หวานดีกลิ่นชัดดีชอบ อันนี้เอาไว้สำหรับทำแบบเมนูค็อกเทลกลิ่นจะชัดดีกลิ่นจะแรงและชัดมาก พวกสายบาร์ชอบแบบนี้
มันชัดไง
เราไปเจอพวกสายบาร์แล้วแบบนี่นะโดน
นี่ฮะ
ซื้อไปผสมทำเหล้าค็อกเทลนี่
ลำไย
ชาร์จ มีความร้อนแต่มันไม่ได้บาดไม่ได้แสบนะ มันร้อนรู้สึกว่ามันร้อนแต่มันก็อุ่นๆคอ ลอง ชิมดู
อันนี้ชิมอะไรคะลำไย
อันนี้คือลำไย
อ๋อเรายิมกล้วยค่ะกล้วยยิ่งนุ่มกว่า
อืม
กินนิดเดียวพอนะ
ที่เราหมักไว้แล้วก็เราเพื่อจะเอาไปกลั่นเป็นสุรากลั่นครับ
อ๋อเนี่ยว่า
ส้มครับตัวนี้เป็นส้ม
ส้ม
หอม
คือเอาส้มใส่เข้าไปเลย เป็นแบบ
หมักมาจากส้มคือพูดง่ายคือเหมือนไวน์ส้มอะครับ
เอาน้ำใส่เข้าไปใช่ไหมอ๋อ
เป็นไวน์
อุ้ยกลิ่นแบบโหดมาก
เหมือนกินเหมือนแบบ
อุ้ย
ส้มเหมือนไอ้ส้มกวนอ่ะ
เออ
ส้มกวน
ชัดมากอ่ะ
เออกินเหมือนส้มกวน เหมือนเป็นแยมส้มเออกินแยมส้ม กินแยมส้ม
แล้วกลั่นตัวนี้
โอ้โห
กลั่นอยู่ครับ
กินได้ด้วย
กลั่นอยู่พี่น้องกลั่นอยู่
เช็คนะลอง
ไฟฟ้าครับ
เช็คลองหน่อย
ไฟฟ้าเนี่ยลงไม่ได้
ชิมนะไม่ต้องกินหมดนะ จิบเดียวพอ
ตอนนี้สตาร์ทตอน6 โมงเช้า
75เป็นไงร้อนไหม
กันไม่ค่อยแรง
รู้เรื่อง
แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะไม่90
เราต้องใช้ตัววัดแอลกอฮอล์ใช่
ใช้ตัว หย่อนนะ
ใช่แต่ผมไม่ใส่ครับ
มองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นมันอยู่สูง
ไม่จริงๆคือมันจะเสียบได้แต่ผมไม่ใส่
เราต้องปีนขึ้นไปดู เพราะมันมองไม่เห็นมุม
มองอย่างนี้ก็ได้ครับพี่แต่ว่าผมมีตัว test ที่เป็นดิจิตอล
ส่อง
ใช่
จิ้มมาเลย
อ๋อดีจัง
แอปโทรศัพท์
อ๋อที่บอก
ใช่
อ๋อ
เดินหา
เรื่อยๆใช้เวลากันกี่ชั่วโมงครับพอจะหมดถังเนี้ยถังนี้
ไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงครับ
อันนี้กี่
1 วันตัวนี้น้ำสา200 ลิตรครับ
เวลาเรียกกันนี่มาปู
ก็คือการ10 รอบถึงหมดถังนี้
ใช่ครับ
นอนเข้า
10 ชั่วโมง
ครับ
10 ชั่วโมง
มีทั้งหมด 6 คอลัมน์ความละเอียด
มันไม่ได้กัน
โหดมากตอนนี้ไหลเรื่อยๆเนี่ยไหล
ไปเรื่อย
ถ้าจะกัดเร่งก็ได้ไหลเป็นก๊อกน้ำก็ได้แต่เราไม่ได้เร่ง
แต่ตอนนี้คือเราคุมอุณหภูมิไฟฟ้าไว้ ไม่ให้มันเกินตัวแอลกอฮอล์ที่เรากำหนดอะครับ
เพื่ออะไรครับทำไมเราต้องคุมมัน
ผมอยากให้มันแบบให้แอลกอฮอล์ของเรา light ครับ
ก็คือแบบดื่มง่ายๆ
ใช่
อ๋อก็เลยต้องค่อยๆกลั่นไปเรื่อย
ใช่เอาค่อยๆกันไปเรื่อย
ๆ80 กว่า
ๆสูตรเป็นสูตรเป็นสูตร
80 กว่า
มันจะซ่าๆ
ที่มันแบบแสบอะครับ
มันจะไม่อร่อย
อ๋อ
อันนี้มันจะได้ความเนียนความนุ่มของเหล้า
เหล้า
ต้องค่อยๆกลั่นกันต้องใจเย็นมาก
อืม
ใจร้อนไม่ได้
แดงหมดเลย
อันนี้เหล้ากล้วยนะคะ
อยากรู้ว่ามันแบบ
เออกล้วย
ขั้นไหน
ๆคือน้ำ
นิดนึงเอานิดนึงเออ
พอละ 5-6 หยดเนี่ยพอละ
น้ำหางน้ำหางตรงมาทางโน้นเลย
กล้วยเป็นกล้วยไหม
คือไม่ได้ผ่านตัวเรา
เคยเคยลองเอา
เหมือนเดิมกินเหมือนแยมกล้วยอ่ะเหมือนแยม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 
เราไม่เคยสนใจไงเราเดี๋ยววันนี้ว่างไงครับ
มันแยม
ววเขาวิจัยว่าหางเนี่ยมันยังเอาไปใช้ได้อีกหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเอาไปกลับ
แต่ผมว่ากลับมากันหม้อรอบอีกรอบ
ชอบเหมือนน้ำกล้วยเลย
แต่ไม่เคย
หรอ
เหมือนน้ำกล้วยอ่ะ
ไอ้75เลยเหรอ
75
ชิม75เหรอ 75กินง่าย
ใช่ผมกินเป็นเรื่องที่กินยากนะแล้วผมกินได้
กินเหมือนกินเหล้าญี่ปุ่นตัวแอลกอฮอล์50 กว่านะครับ
กินง่ายกินดีชอบ ผมชอบไปพวกบาร์พวกบาร์เขาชอบกินอย่างเงี้ย
มีทุกตัวนะชิมเลย
ไม่ไหวเลยครับพี่สองตัวกำลังดีฮะ
ตัวกำลังไง
สองตัวกำลังดี
รักษาทรงนิดนึง
โอ้เยี่ยมเลย
มันเป็นตัวใหม่นะคะ ข้าวสาลี
เอาแล้ว คุณหมิงเอาแล้ว
จะยาวไป
เพิ่งได้มา เป็นเมล็ดข้าวสาลี
น่าลองของใหม่
ทุกคนน่าลองของใหม่นะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
เออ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 
โยนนี่ตึงเลยเนี่ยโยนมันจะนี่ตึงเลยรู้สึกเลย
รู้เรื่อง
รู้สึกเลยว่ามันมาแล้ว
75ไปเลย
นิดเองนะคุ้มเวลาซื้อเหล้าซื้อเหล้าอย่างนี้กินนะคุ้มกินจิ๊ดเดียวนั้นนะพอเมาแล้ว
พอละ
ไม่ต้องไปกินเยอะไม่มีขาย
ไม่มีขายแล้วมากินที่โรง
กฎหมายห้ามขายจริงๆกฎหมายควรให้ขายได้นะพี่นะ
เนาะ
จริงๆใช่มีคนอยากซื้อเยอะครับพี่
ไม่น่าจำกัดอ่ะ ใช่
ผมไม่คุยกับพวกบาร์ชอบ
นะบางคนก็ชอบกินแบบประมาณ
ใช่
75 เนี่ย
สัก53จ้า
นั่นเดี๋ยว
53นี่เป็นเหล้าจีนไง อันนี้ไม่ต้องซ้ำ
50ครับ
ของไทยขายได้ 75 เนี่ยมันจะสุดยอดเลยนะ
เออ
คนกินก็ไม่ต้องกินเยอะผสมนิดเดียวพอ
เออ แล้วก็ทำอย่างอื่น
ได้ กลิ่นชัด
เออ
เหมือนใส่แบบ
ก็ต้องให้เป็น
หัวเชื้อ
confirm มากขนาดเรา 75%ยังกิน
กินได้ผมกินอยู่เนี่ยผมไม่คงตายแล้วถ้าเกิดกินไม่ได้อะ
เออ
กินได้ แต่มันกินนิดเดียวพอ กินให้เอารสชาติอย่าไปกินเอาเมา
นี่
กินแล้วเมาตายอย่างเงี้ยแรง
ตาย
กระเพาะทะลุพอดีอ่ะเออกินนิดนึง
เอาไปผสมเอาไว้ผสมนู่นนี่เออ
เหมาะ
ป่ะ
เรียบร้อย